สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ นะครับ เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะ ก็เข้ามาดูบรรยากาศนะครับ การสร้างนะครับ การบูรณะนะครับ การบูรณะวัดนะครับ ให้ดีขึ้นนะครับเนาะตอนนี้กำลังทำช่างก็กำลังทำเกี่ยวกับติดทำฝ้าอยู่นะครับเนาะตอนนี้ติดฝ้าใส่อลูมิเนียมอยู่นะครับก็จะทำฝ้าติดเข้าไปครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟ ทำไฟแสงสว่างให้วัดนะครับ เพื่อจะนะครับทำเกี่ยวกับ บูรณะนะครับ บูรณะเกี่ยวกับศาลานะครับศาลาที่จะ เขาเรียกว่ายังไงทำ กิจกรรมทางพุทธศาสนานะครับ ไม่ว่าจะทำบุญนะครับ มาเลี้ยงเพลเลี้ยงพระอะไรต่างๆ ก็ต้องอยู่ที่ศาลานี้ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นะ ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็ เราก็มาดูแล้วก็มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันแล้วก็ ช่วยกันบริจาคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ช่วยกันบริจาคเพื่อจะให้นะครับ เพื่อจะให้ นะครับ ให้งานมันผ่านไปด้วยดีเนาะลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็สำเร็จนะครับ ตามแรงศรัทธาของ FC นะครับ ที่บริจาคมาให้เนาะนี่นะครับ บริจาคมาให้นี่ครับ นะครับ
แล้วสรุปงานนี้ก็คือพี่อ๋อเป็นเจ้าภาพ
นะครับ
ถ้าไม่ได้พี่อ๋อก็
นี่ครับ เราก็มาร่วมแรงร่วมใจกันไลฟ์แล้วก็ เชิญชวนนะครับ พวกที่มีจิตศรัทธานะครับ ที่มีจิตศรัทธานะครับ เป็น นะครับ ช่วยกันทำบุญเนาะคนละเล็กละน้อยไม่ต้องเยอะมากนะครับนะเอาพอ กำลังแรงใจแรงศรัทธาของนะครับ FC นะครับ10 20 บาท 30 บาท ถ้ามันเยอะๆมากๆก็ มันก็จะได้ไปเองนะครับเนาะ ก็จะได้ไปเองนะครับ แล้วก็จะมี นะครับเป็น นะครับ นี่นะครับเป็น เดี๋ยวจะมาดูนี่อีกทีนึงนะครับ
เพราะแรงพวกเราก็ไม่
แต่จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งกับเงินหรอกนะไม่ได้แตะ
ไม่ได้แตะเลยสักบาทอยู่กับวัดครับ
นี่
เงินอยู่กับวัด
มันมาดูแลงาน
นะครับวัด ควนบุญนะครับเนาะ
เราจ้างมา
ธนาคารกรุงไทยนะครับ 4120909นะครับ212นะครับเนาะ นะครับวัดกวนบุญนะครับ บุญนะวัดกวนบุญนะครับ นี่นะครับ
แต่เรา
เราก็
ไปแล้วเราเห็นข้อไอ้จุดหลายๆจุดที่มัน
มีไว้นะครับเนาะ
ไม่เรียบร้อยครับ
ให้เกี่ยวกับบูรณะอะไรต่างๆนี่นะครับ
ก็ต้อง
ก็ถือว่าเราช่วยๆกันนะครับเนาะ จะลงพระพุทธศาสนานะครับ ช่วยกันบูรณะ คือ วัดที่เจริญแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่ากันนะตรงนั้นนะครับ แต่วัดที่ยังไม่เจริญเลยเนี่ยนะครับ มันต้องบูรณะนะครับ เพื่อจะให้ แถวนี้ก็ไม่มีวัดหมู่บ้านนี้ยังก็น่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านควนบุญเนี่ยนะครับ น่าจะมีวัดนี้วันเดียวนะครับ ที่จะมา ทำบุญกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ข้างนอกนะครับ ก็จะมีพระยืนนะครับนะ ที่ออกธุดงค์อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้เดินไปดู นี่ก็กำลังสร้างเป็นทางขึ้นไปสักการะนะครับ นี่ โอ้ย ต้องใช้อีกเยอะนะครับเนาะ ใช้อีกเยอะ นะครับ นี่คุณโสพลนะครับ คุณมริวันนะครับ คุณ ธนพรนะครับ ที่เข้ามา ให้กำลังใจกัน
มีอะไรก็มาคุยกับผมนะอย่าไปคุยกับน้องผมนะ
อื
ทุกอย่างต้องคุยกับผมคนเดียวนะ
ม
วัดจ้ะ
นี่ช่วยๆกันนะครับเนาะช่วยๆกันนะครับ
ตัวนี้ยังเพิ่งใส่ได้ตัวนี้นี่วัด
นี่ก็รออยู่นะครับเนาะ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แดง ชาแนลด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ